สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคท มาตอบคำถามนี้กันนะคะ รถยนต์ รถบรรทุก รถหัวลากนะ โดยทั่วไปจะต้องติดตั้งท่อไอเสียมาด้วยนะคะ เนื่องจากว่ากฎหมายเขาได้มีกำหนดให้ไว้ แต่รถบางรุ่นก็ไม่ได้ติดตั้งท่อไอเสียมาก็มีนะคะ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์มีท่อไอเสียหรือว่ามีแคตตาลิติกไหม ก็ต้องตอบว่ารถมอเตอร์ไซค์โดยทั่วๆไปที่เราใช้กันในครัวเรือนเนี่ย จะไม่มีท่อไอเสียหรือว่า catalytic converter นะคะ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆจำพวกรถ BM รถ Honda พวกเนี้ย มีท่อไอเสียหรือว่าแคตตาลิติกมาด้วยนะคะ ซึ่งรถหนึ่งคันก็จะมีท่อไอเสียอยู่ที่ 1 ตัว แต่ว่าท่อไอเสียของรถมอเตอร์ไซค์ตัวเนี้ยนะเราจะเรียกกันว่าไส้เหล็กไส้เหล็ก ไส้เหล็กตัวนี้ก็คือเนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อเหล็ก ซึ่งแตกต่างจากเนื้อเซรามิกนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเนื้อไส้เหล็กหรือว่าเนื้อเซรามิกนะข้างในเขาก็ยังคงมีทองคำขาวเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ สรุปแล้วก็คือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆ มีท่อไอเสียหรือว่า catalytic converter ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ